สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้พลอยแท้แบรนด์เนม สินค้าที่ลง YouTube คือสินค้าพร้อมจำหน่าย แต่ร้านค้ามีการซื้อขายทุกวัน หากชิ้นไหนมีการสั่งซื้อเข้ามาก่อนในระหว่างการผลิตคลิปลง YouTube เราจะวงเล็บจำหน่ายแล้วไว้ข้างท้าย ร้านมี 2 ไลน์อันแรกคือ Line Open Chat Background เป็นรูปต่างหู ไว้ชมภาพและวิดีโอสินค้าใหม่ และเพื่อแจ้งหากทำคลิปสินค้าใหม่ลง YouTube เสร็จ 2 คือ Line Official รูปโปรไฟล์ร้านคือสร้อยข้อมือบนฝ่ามือ ไว้พูดคุยส่วนตัวระหว่างคุณลูกค้าและร้านค้า และหากทำคลิปสินค้าใหม่ครบ 3 คลิป จะส่งแจ้งคุณลูกค้าใน Line Official นี้ค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า 7 รายการ สินค้าชิ้นแรก แหวนเพชรทรงกลม เรือนทอง 18K หนัก 8.9 กรัม ประดับเพชรเม็ดละ 6 ตัง 20 เม็ด 1.2 กะรัต และเพชรเม็ดละ 2.5 ตัง 46 เม็ด 1.15 กะรัต ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 2.35 กะรัต หน้าแหวนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 46,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานหน้ากว้างค่ะ ใส่ขึ้นมาแล้วเต็มหน้านิ้ว เพชรสวยขาวและเล่นไฟดี เหมาะกับผู้ที่ต้องการแหวนที่ใส่ขึ้นมาแล้วดูโดดเด่นเห็นชัดค่ะ แหวนเพชร 4 แถว เรือนทอง 18K หนัก 8.9 กรัม ประดับเพชรเม็ดละ 3 ตัง 36 เม็ด รวม 1.08 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.7 คูณ 0.8 เซน แหวนเบอร์ 59 ราคา 29,500 บาท แหวนแถวเป็นงานยอดฮิตยอดนิยมใส่ได้ทุกยุคทุกสมัย งานชิ้นนี้นำเพชรมาเรียงต่อกันถึง 4 แถว ทำให้เมื่อสวมใส่ขึ้นมาจะเห็นเด่นชัด เพิ่มความภูมิฐานให้กับผู้สวมใส่ งานสไตล์เรียบหรูใส่ได้ในทุกโอกาสค่ะ แหวนเพชร 5 แถวฝังสอด เรือนทอง 18K หนัก 6.12 กรัม ประดับเพชรเม็ดละ 4 ตัง 33 เม็ด รวม 1.32 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.5 คูณ 1.8 เซน แหวนเบอร์ 61 ราคา 36,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยค่ะ และนำเพชรมาฝัง 5 แถวแบบฝังสอดไม่มีหนามเตย การใช้งานจะสะดวกไม่ต้องกังวลเรื่องการเกี่ยวหนามเตยนะคะ หน้าแหวนกว้าง เมื่อใส่ประดับขึ้นมาจะเห็นเพชรเล่นแสงล้อไฟดี เป็นงานดีไซน์สวยชิ้นหนึ่งค่ะ สร้อยพร้อมจี้เพทายสีพีชล้อมเพชรงานมือหนึ่ง เรือนทอง 18K หนัก 3.81 กรัม ประดับเพชร 22 เม็ด รวม 0.30 กะรัต จี้ขนาด 1.2 คูณ 1.3 เซน สร้อยยาว 16.5 นิ้ว ราคา 15,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่มีความโดดเด่นตรงเพทายสีพีชนะคะ เป็นสีที่ไม่ค่อยได้พบเห็นบ่อยๆ และตัวเพทายเล่นไฟดีค่ะ เป็นงาน setting กลางๆ แต่เป็นงานที่น่ารักใส่ติดคอได้ตลอดในทุกโอกาสค่ะ นาฬิกาแบรนด์ Philippe Charriol ระบบควอตซ์ หน้าปัดดำ สายเงิน โซ่สีทอง เส้นผ่าศูนย์กลางด้านข้าง 5.7 เซน สินค้ามาไม่มีกล่องไม่มีใบ ราคา 24,900 บาท งานชิ้นนี้สายมาในสภาพแข็งแรงดีนะคะ งานแบรนด์แท้แต่สายยังไม่ได้ชุบล้าง หากคุณลูกค้ารับ เราจะทำความสะอาดสินค้าให้สวยงามก่อนส่งมอบ หน้าปัดด้านหลังต่อ Philippe Charriol และโค้ดสินค้ามีขนแมวตามสภาพการใช้งานค่ะ นาฬิกาแบรนด์ Philippe Charriol เป็นนาฬิกาแบรนด์แฟชั่น เข้ากับยุคสมัยของคนรุ่นใหม่ สายห่วงโซ่สลิง เป็นตะขอคล้องกันหลุด ตะขอเกี่ยวปรับระดับได้ เราถ่ายสภาพสินค้าให้คุณลูกค้าชมในทุกมุมของสินค้าค่ะ ชิ้นนี้เหมาะกับคนข้อมือเล็กนะคะ เป็นไซส์ S ค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้นี่หร่าเนื้อแก้ว เรือนทอง 18K หนัก 4.1 กรัม จี้ขนาด 1.1 คูณ 1.5 เซน ประดับเพชรรวม 0.20 กะรัต สร้อย 2 กษัตริย์ ยาว 15.7 นิ้ว ราคา 14,500 บาท นี่หล่ากับไพลินแล้วจริงๆเหมือนกันนะคะ พม่าจะเรียกไพลินว่านี่หล่า แต่นี่หล่าจะไม่ทำเจียค่ะ จะเป็นหลังเบี้ยทั้งหมด บางคนจะเรียกเพี้ยนว่ายี่หล่าค่ะ เป็นพลอยเนื้อแข็งนะคะ สร้อยพร้อมจี้ในงานวันนี้สามารถถอดสร้อยออกจากจี้ได้ค่ะ ชิ้นสุดท้ายเป็นต่างหูเพชรกระจุกล้อมเพชร เรือนทอง 18K หนัก 4.1 กรัม ประดับเพชร 46 เม็ด รวม 0.70 กะรัต ชิ้นงานเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เซน ราคา 24,500 บาท งาน setting แบบนี้เป็นงานที่สวยดู modern และสามารถใส่ติดหูในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เพชรก็มาในสภาพสวยขาวและเล่นไฟดีนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ